สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหลักสูตรดีๆ กับวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส หลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า อาชีพบาริสต้า เป็นอาชีพที่ทันสมัย และเป็นอาชีพที่น่าสนใจในปัจจุบันค่ะ วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจึงได้พัฒนาหลักสูตรบาริสต้ามืออาชีพ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ เอาละค่ะ อาชีพบาริสต้าจะเป็นอย่างไรนั้น มาดูกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มารู้จากในเรื่องของอาชีพบาริสต้านะคะก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังรสชาติกาแฟที่กลมกล่อมนะคะอาชีพบาริสต้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้ธุรกิจกาแฟเนี่ยมีการขยายแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะอาชีพบาริสต้านะคะ เป็นมีอยู่สองรูปแบบนะคะก็คือที่ประกอบอาชีพที่เป็นรูปแบบ speed bar และ slow slow bar นะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็มาดูในรายละเอียดนะคะว่าถ้าเป็นธุรกิจกาแฟรูปแบบ speed bar เนี่ยก็คือจะใช้เครื่องนะคะ machine ที่เป็นเอสเปรสโซ่นะคะใช้เครื่องเป็นหลักในการกลั่นกาแฟนะคะซึ่งมันจะ ใช้เวลาในการกลั่นกาแฟเนี่ยทำให้ลูกค้ารอเร็วขึ้นนะคะได้รับ สินค้าหรือว่ากาแฟเนี่ยเร็วขึ้นนะคะส่วนของ slow bar เนี่ยมันก็จะใช้ในเรื่องของศิลปะในการชงชงด้วยมือนะคะซึ่งมีหลายรูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็น moka pot นะคะซึ่งการลงทุนก็ก็จะใช้งบประมาณน้อยกว่านะคะ ค่ะ เรามาดูสายพันธุ์กาแฟกันนะคะสองสายพันธุ์หลักๆที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะก็คือเป็นพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้านะคะซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันทั้ง พื้นที่การปลูกนะคะและรสชาตินะคะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่าโรบัสต้าเนี่ยเป็นกาแฟทางใต้นั่นเองนะคะพื้นที่ที่เหมาะแก่การปลูกก็คือตั้งแต่ชุมพรลงมาเลยนะคะภาคใต้ของไทยซึ่งมันจะ อยู่ในอยู่ระดับน้ำทะเลนั่นเองนะคะรสชาติและลักษณะพิเศษของโรบัสต้านะคะเขาจะมีความขมเข้มนะคะแต่กลิ่นหอมเนี่ยจะสู้อาราบิก้าไม่ได้นะคะในส่วนของอาราบิก้าก็เป็นพันธุ์กาแฟนะคะที่นำเข้าจากประเทศบราซิลนะคะที่มาปลูกกันในพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะหกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ก็คืออยู่ในโซนภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเองนะคะลักษณะ เด่นของอาราบิก้าก็คือจะมีความหอมนุ่มนะคะแต่ความเข้มเนี่ยโรบัสต้าจะเข้มกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องของความเข้มที่แตกต่างกันก็จะอยู่ในเรื่องของระดับการคั่วนั่นเองนะคะการคั่วเมล็ดกาแฟนะคะ body ของโรบัสต้าจะหนักกว่าอาราบิก้านะคะ ถ้าเกิดว่าคั่วเข้มเนี่ยปริมาณคาเฟอีนเนี่ยของโรบัสต้าจะมีสูงกว่า ค่ะก็มีความการระดับความคั่วก็จะมีอยู่สามระดับด้วยกันนะคะคั่วเข้มคั่วเข้มนะคะ มันจะไม่มีความเปรี้ยวมันจะมีความเข้มความขมนะคะคั่วระคั่วระดับกลางนะคะก็จะมีความกลมกล่อมหอมมากขึ้นกว่าการคั่วเข้มแต่ขมน้อยกว่า และคั่วระดับ ระดับอ่อนสุดเนี่ยก็คือจะมีความเปรี้ยวของเมล็ดกาแฟนะคะเวลาเรากลั่นน้ำเอสเปรสโซ่ออกมาเนี่ยมันจะมีความหอมและมีความเปรี้ยวผสมอยู่ซึ่งรสชาติเนี้ยจะ เป็นรสชาติที่ถูกใจสำหรับชาวยุโรปแต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะนิยมความขมและเข้มนะคะ ค่ะในเรื่องของเครื่องชงนะคะถ้าเป็นธุรกิจกาแฟแบบ speed bar นะคะเครื่องชงมีอยู่หลากหลายยี่ห้อหลายรูปแบบนะคะจะมีที่นำเข้าจากอิตาลีบ้างจีนบ้างซึ่งแล้วแต่ผู้ประกอบการนะคะว่าจะเลือกตามงบประมาณของเราที่มีอยู่นะคะเครื่องชงมีตั้งแต่หัวเดียวจนถึง สามหัวห้าหัวนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ลักษณะไอหัวชงที่เพิ่มมากขึ้นมันก็จะเพิ่ม ค่าราคาของเครื่องชงมาสูงขึ้นนั่นเองนะคะราคาก็ตั้งแต่ สามหมื่น จนถึง หกแสน นะคะก็แล้วแต่ว่าผู้ประกอบการจะเลือกแบบไหนนะคะวันนี้นะคะที่สาธิตก็จะเป็นเครื่องชงหัวเดียวอันนี้เหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ เป็นธุรกิจขนาดเล็กนะคะอาจจะเป็นซุ้มก็ได้หรือว่าเป็นคาเฟ่เล็กๆนั่นเองเครื่องนี้สามารถที่จะ รองรับการชงได้ ประมาณสองร้อยแก้วต่อวันนะคะซึ่งถือว่าถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ย สามารถที่จะใช้ได้ต่อเนื่องชงได้ต่อเนื่องนะคะค่ะ ค่ะในส่วนของเมนูกาแฟนะคะห้าเมนูพื้นฐานที่ฮอตฮิตกันที่ทุกคนทุกร้านนะคะจะมีเป็นเมนูประจำร้านเลยนะคะก็คือหนึ่งเมนูอเมริกาโน่นะคะสองเมนูเอสเปรสโซ่นะคะสามเมนูคาปูชิโน่สี่เมนูลาเต้นะคะห้าเมนูมอคค่านะคะซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่จะเลือกสั่งแต่ละเมนูนะคะมันก็มีจุดเด่นของแต่ละเมนูอยู่นะคะผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟจำเป็นจะต้องทราบว่าแต่ละเมนูเนี่ยเรา มีความพิเศษของมันอย่างไรบ้างนะคะเรามาดูเมนูแรกนะคะอเมริกาโน่ เป็นเมนูกาแฟที่ใช้เอสเปรสโซ่นะคะเศษสามส่วนสี่ผสมด้วยน้ำร้อนอีกหนึ่งส่วนนะคะเมนูนี้เหมาะสำหรับคนที่ no calorie นั่นเองนะคะต้องการที่จะดื่มกาแฟต้องการคาเฟอีนแต่ไม่ต้องการเพิ่มแคลอรี่ในร่างกายนั่นเองนะคะเขาก็จะสั่งเมนูนี้นะคะเมนูที่สองเป็นเมนูเอสเปรสโซ่นะคะ ประเทศไทยมีทั้งร้อนและเย็นนะคะถ้าต่างประเทศมีแค่เมนูเดียวก็คือเมนูร้อนฉะนั้นถ้าเกิดจะไปสั่งก็ต้องสั่ง iced coffee นะคะไม่ได้สั่งเอสเปรสโซ่เย็นนะคะลักษณะของเอสเปรสโซ่เย็นก็จะมีความเข้ม เราจะไม่ใช้นมสดนะคะมีความเข้มจากการใช้นม mix แค่นั้นเองนะคะถ้าลูกค้าจะสั่งเมนูที่เป็นกาแฟนมแล้วไม่ได้ระบุสูตรเอ้ยไม่ได้ระบุเมนูเราก็สามารถที่จะเสิร์ฟ เมนูเอสเปรสโซ่ได้นะคะเมนูที่สามก็คือเป็นเมนูคาปูชิโน่ ถ้าเป็นคาปูชิโน่เย็นนะคะก็จะใช้ สูตรแล้วก็ปิดฟองนมนะคะปิดด้วยฟองนมแล้วก็โรยด้วย cinnamon นั่นเองนะคะหรือว่าอบเชยนั่นเองถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้ผงกาแฟที่เป็นเกล็ดกาแฟโรยก็ได้ค่ะมอคค่านะคะมอคค่ามีความแตกต่างก็คือนอกจากที่เราจะใช้น้ำเอสเปรสโซ่นะคะเราก็จะมีการเพิ่มไซรัปโกโก้หรือว่าจะเป็นผงโกโก้ก็ได้นะคะในสัดส่วนแค่หนึ่งช้อนชานั่นเองนะคะแต่เราต้องให้ ตัวเอสเปรสโซ่หรือว่าน้ำกาแฟเนี่ยนำนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายของโกโก้นะคะนั่นคือเมนูมอคค่านะคะ เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูลาเต้ลาเต้จะเป็นเมนูที่มีปริมาณน้ำกาแฟเบาบางที่สุดนะคะสำหรับคนที่ชอบ กาแฟที่มีความกลมกล่อม มีความ ใช้มีมีมีความใช้ อะไรกาแฟที่เจือจางแล้วก็นำด้วยนมสดนั่นเองนะคะรสชาติมันก็จะออกนมนำกว่ากาแฟนะคะเป็นรสชาติที่เป็นกาแฟที่อ่อนที่สุดนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาชงกาแฟนะคะเมนูลาเต้เย็นนะคะอ่าบดกาแฟ นะคะ บดกาแฟให้ได้สิบแปดกรัมนะคะ ก็คือ double shot นั่นเองอันนี้ นี่นะคะเราก็ใช้ที่เกลี่ย เพื่อความเรียบของ หน้ากาแฟนะคะ แล้วเราก็ใช้ tamper กด อีกทีหนึ่งนะคะ อ่าเพื่อที่ จะได้ให้ น้ำกาแฟมีความ perfect นะคะอ่าใส่ไป นะคะเราจะใช้ น้ำกาแฟลาเต้นะคะสามออนรวมฟองนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าลักษณะของน้ำนะคะจะมีฟองครีมม่าออกมานั่นคือเอ่อเป็นกาแฟที่ น้ำกาแฟที่มีความสมบูรณ์นะคะมีฟองครีมม่าออกมาถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ากลั่นน้ำกาแฟแล้วไม่มีฟองเนี่ย มีแต่น้ำเพียวๆเนี่ยแสดงว่ามันอัดแน่นเกินแล้วมันจะทำให้กาแฟของเราไม่ขมนะคะ นี้ เราก็ใช้นมมิกนะคะใส่ลงไป ตามด้วยนมสดนะคะ อ่าคนให้เข้ากัน เติมน้ำแข็งเต็มแก้วนะคะลักษณะของการเทน้ำก็คือเทให้ไล่ความร้อนนะคะเวียนรอบนะคะไม่เทตรงๆให้น้ำของกาแฟเนี่ย ค่อยๆไหลรินผ่านน้ำแข็งลงไปนะคะ แล้วก็ เราจะ เติมด้วยฟองนมเย็นนะคะ สีกาแฟจะไม่ค่อยเข้มนะคะลาเต้ ปิดด้วยฝาฮับ นะคะก็จะเป็นเมนู ลาเต้เย็นนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของห้าเมนูห้าสูตรเมนูพื้นฐานนะคะ เราสามารถที่จะ create เมนูได้เป็นเมนูที่หลากหลายเยอะแยะเลยนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการนะคะโดยใช้นะคะน้ำของเอสเปรสโซ่เป็นฐานนะคะหรือว่าเอสเปรสโซ่ base นะคะเป็นฐานสำหรับเมนูอื่นๆอย่างเช่นกาแฟมะพร้าวนะคะกาแฟส้ม กาแฟลิ้นจี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่สามารถที่จะ create ได้นะคะ เราก็สามารถที่จะขายในราคาที่สูงขึ้นกว่าเมนูห้าพื้นฐานนี้นะคะเป็นเมนู create นั่นเองแล้วแต่นะคะว่าทางร้านจะทำเป็น signature ของร้านก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจธุรกิจร้านกาแฟ สามารถที่จะเรียนรู้ในหลักสูตรนะคะร้านกาแฟนะคะหรือจะเรียนหลักสูตรอื่นๆได้นะคะที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ
อาชีพบาริสต้าถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เราสามารถนำความรู้จากตรงนี้นำไปปรับใช้และเปิดธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆได้ค่ะ และอย่าลืมนะคะ หลักสูตรดีๆ ต้องที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสหรือ YouTube วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ